สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A ค่ะ วันนี้เป็นการทำนายดวงของราศีมังกรและลัคนาราศีมังกร ทำนายโดยไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการทำนายโดยรวมในเดือนตุลาคม 2564 ค่ะ ว่าชาวราศีมังกรและลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยรวมค่ะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ สำหรับรายละเอียดในเรื่องของราศีมังกรนั้นอยู่ที่ description ใต้คลิปนี้ค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีมังกรและลัคนาราศีมังกร ขอไพ่ได้ช่วยทำนายดวงโดยรวมของชาวมังกรในเดือนตุลาคม 2564 ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ดวงการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพและการเดินทาง คำแนะนำต่างๆที่ไพ่ทาโร่ต้องการสื่อพลังงานมาบอกให้กับชาวมังกรได้รู้ ขอให้ไพ่ได้เผย ได้ทำนายออกมาให้กับชาวมังกรได้รู้เพื่อที่จะเป็น guideline เป็นแผนที่ชีวิตในเดือนตุลาคม 2564 The Moon 1 2 The Chariot 3 Page of Cups 4 The World 5 Strength 6 Five of Wands 7 Page of Swords 8 Eight of Swords 9 Hangman 10 Eight of Swords การวางไพ่เป็นการวางแบบเบสิก แบบดั้งเดิม Original นะคะ เรียกว่าการวางแบบ Celtic Cross ทุกตำแหน่งมีความหมายซึ่งจะทำนายให้สัมพันธ์กับหน้าไพ่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไพ่สักครู่นะคะ แล้วดิฉันจะอ่านหน้าไพ่เพื่อเป็นการทำนายให้กับชาวมังกรและลัคนาราศีมังกรค่ะ เอาละค่ะ ใบแรกนะคะ ตัวตนของชาวมังกรในเดือนตุลาคมนี้ได้ไพ่ The Moon The Moon มีความหมายแปลว่า ความวิตกกังวล คุณไม่สบายใจค่ะ คุณมังกรหลายๆคนนะคะ ดวงชะตาของคุณอยู่ในความกังวล มีความไม่สบายใจนะคะ ในหลายๆเรื่องหลายๆราว ดวงถือว่าดวงตก ดวงมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องไม่สบายอกไม่สบายใจเข้ามานะคะ ในเดือนตุลา ตำแหน่งที่ 2 The Chariot Chariot แปลว่าการเดินทางยวดยานพาหนะนะคะ การพบปะเพื่อนฝูง ดังนั้นในเดือนตุลาคม ชาวมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง หรือชาวมังกรมีเกณฑ์ที่จะต้อง มีความอดทนในเรื่องของการทำงาน มีการเดินทางอยู่บ่อยๆ หรือจะต้องมีการพบปะนะคะ คนอื่นๆหลายๆคน และมีเรื่องของการเสียเงินเสียทองด้วยนะคะ อาจจะต้องได้เลี้ยงเพื่อน เลี้ยงข้าวเพื่อนนะคะ ชาวมังกรเป็นคนใจดี เป็นสายเปย์ เวลาไปนัดกินข้าวด้วยกัน ชาวมังกรจึงมักจะเป็นคนจ่ายเป็นเจ้ามือ ตำแหน่งที่ 3 Page of Cups นะคะ บุคคลภายรอบสถานการณ์ต่างๆ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าบุตรหรือบริวารนะคะ ก็ถือได้ว่ามีความสัมพันธ์กันดีนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวดี หรือ ชาวมังกรจะมีความสัมพันธ์อันดีกับลูกน้อง ลูกจ้าง บุตรหรือบริวาร ว่านอนสอนง่าย ไม่ก่อปัญหานะคะ ในช่วงตุลาคมนี้ถือได้ว่าความสัมพันธ์กับคนอายุน้อยกว่าเข้ากันได้ดีค่ะ The World อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ซึ่งเป็นตำแหน่งสนับสนุนดวงชะตานะคะ The World เป็นไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่แห่งความสุขนะคะ ไพ่ผู้หญิง ไพ่แห่งความงาม ความสะดวกสบาย ความหรูหรา ดังนั้นถือได้ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ ไปอยู่ในสถานที่ที่หรูหรา อาจจะได้ไปพักผ่อนหรือได้ไปทำงานนะคะ หรือได้ไปสัมมนา หรืออาจจะไปธุระอะไรก็ได้ในสถานที่ที่สวยงาม หรูหรา หรือคุณอาจจะคิดที่จะไปทำศัลยกรรมนะคะ ไปฉีดฟิลเลอร์ ไปทำศัลยกรรมความงาม ถือได้ว่าในช่วงตุลาคมนี้ ถ้าชาวมังกรจะไปทำศัลยกรรม ก็ออกมาดีนะคะ ออกมาสวย ออกมาสมใจนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์ที่ร้ายๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไป ต่างประเทศนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย ดังนั้นเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศมีค่ะ ใครที่มีแผนอยู่แล้วว่าจะไปต่างประเทศไปเยี่ยม เพื่อนนะคะ ไปเที่ยวหรือไปหาแฟน คุณ มีโอกาสได้ไปค่ะ และก็ในเรื่องของการทำธุรกิจค้าขายนะคะ ถ้าค้าขายธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะคะ เครื่องสำอาง เสื้อผ้าแฟชั่น จิวเวลรี่ หรือ ลดความอ้วนนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของรูปร่าง ความสวยงาม เรื่องของผู้หญิง รุ่งทำได้ดีนะคะ ถือได้ว่าราบรื่นและมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนปัญหาอุปสรรคนะคะได้ไพ่ Strength คือผู้หญิงที่มีอำนาจ ผู้หญิงที่เก่ง ผู้หญิงที่ชอบที่จะข่มคนอื่น ดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะมีความขัดแย้งกับผู้หญิงที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้านายของคุณ เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นแม้แต่คนในครอบครัวของคุณ คุณอาจจะมีเรื่องที่จะไปกระทบกระทั่ง หรือขัดแย้งกับผู้หญิงที่มีลักษณะกล้าวๆเก่งๆ แข็งๆ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ตำแหน่งที่ 6 นะคะ ไพ่ 5 ไม้เท้า ไพ่ความขัดแย้ง ในอนาคตอันใกล้มีเกณฑ์ที่จะต้องมีความขัดแย้งในเรื่องของการงาน หรืองานการเหนื่อยนะคะ ทำให้คุณรู้สึกบางครั้งรู้สึกถึงความเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน รู้สึกว่างานมันยุ่ง งานมันเยอะนะคะ แล้วก็มีความวุ่นวายในที่ทำงานนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายในที่ทำงาน อึกทึกครึกโครม คุณสามารถอยู่ได้ค่ะ และก็มีเรื่องของความขัดแย้ง มีเรื่องของการแข่งขันกันอยู่ ถือได้ว่าเกณฑ์สภาวะเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะวุ่นวายและมีความขัดแย้ง ดังนั้นก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนค่ะ ว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาในที่ทำงาน เกี่ยวกับการงานของคุณ มีเรื่องของความขัดแย้งกัน คุณจะตั้งรับเหตุการณ์นั้นอย่างไรนะคะ ซึ่งไพ่ก็ได้ ส่งผลออกมานะคะ ได้บอกแนวมาว่าไพ่ข้างเคียงนะคะ ก็คือคุณจะต้องอาศัยความเมตตานะคะ ความใจดี ความเป็นคนที่ผ่อนสั้นผ่อนยาวเป็นนะคะ รู้จักการประนีประนอม ยอมบ้าง ถ้าเขาเป็นลักษณะของ ผู้ใหญ่หรือคนที่เหนือกว่าเรานะคะ การยอมบ้างไม่ได้ถือว่าเป็นการแพ้นะ แต่ทำให้เรื่องราวต่างๆ การขัดแย้งต่างๆ มันดูซอฟต์ลง มันทุเลาเบาบางลงนะคะ ยอมไม่ได้หมายถึงแพ้ แต่ยอมเพื่อให้จบปัญหา ก็ถือได้ว่าเป็นทางออกที่ดีเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ Page of Swords Page of Swords เกิดขึ้นในตำแหน่งของปัญหาอุปสรรคนะคะ อาจจะมีเรื่องของข่าวที่ไม่ดีเข้ามานะคะในเดือนตุลาคม แล้วก็มีเรื่องของสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าในเดือนตุลาคมน่ะคุณจะต้องระมัดระวังและก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับกับสิ่งที่มันไม่คาดคิดนะคะ อาจจะมีการแปรปรวนอะไรเกิดขึ้นมา มีการกระทบกระทั่งกับคนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่เจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะ ดังนั้นก็ขอให้คุณทำใจให้ มันสงบสงบเข้าไว้บางทีเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นมาโดยที่เราก็ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะแต่พอเรารู้ว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาจากการทำนายไพ่ทาโร่ดังนั้นเราคิดแผนไว้ก่อนนะคะแผน1แผน2แผน3ไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาถ้าเราจะต้องไปกระทบกระทั่งกับเจ้านายเราจะหาทางหนีทีไล่อย่างไรหรือเราจะต้องมีเรื่องกับเพื่อนร่วมงานนะคะซึ่งมันก็คงจะมีแววว่าเราอาจจะเคยมีเรื่องกันมาก่อนนะคะเราจะต้องตั้งรับอย่างไรนะคะซึ่งที่ผ่านมาเท่าที่ดูไพ่ทาโร่ให้กับหลายๆท่านนะคะในกรณีที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไพ่ทาโร่นะคะก็ออกมาบอกถึงวิธีการแก้ไขหลายๆรูปแบบแต่อย่างหนึ่งก็คือไพ่บอกว่าอย่าสนใจนะคะให้ปล่อยวางและยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าเราไม่ไป แรงกลับไปนะคะเราเฉยเรานิ่งนะคะแล้วเราสงบได้บางทีบางครั้งเนี่ยนี่ก็คือทางออกของปัญหาอย่างหนึ่งนะคะบางครั้งเราเขาแรงมาเราแรงกลับกระทบกันไปมันก็มีแต่จะสูญเสียนะคะแล้วก็เป็นภาพที่ไม่ดีเลยนะคะเป็นเครดิตที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นสำหรับตัวเราเองในที่ทำงานดังนั้นเนี่ยบางทีการสงบการปล่อยวางนะคะการยอมบ้างก็เป็นทางออกที่ดีเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ Eight of Swords เกิดในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะถือได้ว่าหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีหรือปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายปัญหาของ คู่ครองคนรักหรือบุตรหลานบริวารที่อยู่ในบ้านคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยความสามารถของคุณเองดังนั้นปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในบ้านคุณแก้ไขได้ค่ะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะได้ไพ่แฮงแมนนั่นแปลว่าคุณเจอกับสภาวะบางอย่างที่คุณอดทนมานานแล้วคุณคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะปลดแอกจากความทุกข์หรือความ อึดอัดใจที่คุณเผชิญมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานเช่นบางครั้งคุณรู้สึกว่าในที่ทำงานของคุณมันมีความขัดแย้งกันสูงมากนะคะคุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจเลยที่จะต้องทนทำงานอยู่ในแผนกนี้คุณอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้องขอย้ายแผนกหรือไปดูงานอย่างอื่นไปสัมภาษณ์งานไปสอบงานหรือไปหางานใหม่ไปสมัครงานใหม่เพื่อที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นคุณเริ่มมองหาวิธีการที่จะออกจากปัญหายุติปัญหาจบปัญหาให้ได้นั่นเองค่ะหลายๆคนที่มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินที่ผจญอยู่มาเป็นระยะเวลาอันยาวนานแล้วนะคะคุณอาจจะเริ่มที่จะคิดว่าคุณจะหาวิธีการที่จะปลดหนี้ได้อย่างไรหรือจะเจรจาในเรื่องของการผ่อนปรนหนี้เผชิญหน้ากับปัญหาเพื่อที่จะยุติปัญหานั้นนะคะหรือทำให้ปัญหานั้นเนี่ยมันทุเลาเบาบางลงก็ได้ค่ะถึงเวลาแล้วที่คุณจะจบปัญหายุติปัญหาที่มันยืดเยื้อมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานค่ะ ใบสุดท้ายค่ะได้ไพ่8ดาบ8ดาบนะคะหมายความว่าในเดือนตุลาคมนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเผชิญกับเรื่องที่เป็นลักษณะของปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือเป็นลักษณะของ มืดแปดด้านปัญหาที่ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวเลยนะคะเอาเป็นว่าไพ่ได้สะท้อนถึง พลังงานหลายๆอย่างที่เป็นพลังงานลบนะคะในเดือนตุลาคมนี้ดังนั้นนะคะเดี๋ยวดิฉันจะขออาจารย์จะขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะว่าเราจะเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้อย่างไรบ้างไพ่จะมีวิธีการ แก้ไขปัญหานะคะแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาให้เราอย่างไรบ้างขอไพ่ได้ช่วยแนะนำหน่อยค่ะในการเผชิญปัญหาของชาวมังกรนะคะใบแรก The Devil 10 9 ดาบ แล้วก็ไพ่ Eight of Cups เอาละค่ะแน่นอนค่ะหลายๆคนนะคะชาวราศีมังกรจะต้องเผชิญกับเคราะห์กรรมหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนะคะมีทั้งปัญหามืดแปดด้านมีเรื่องของการโกหกหลอกลวงความลุ่มหลงนะคะแล้วก็เรื่องปัญหาปวดหัวเอาเก็บไปคิดแล้วเครียดวิตกกังวลนะคะ แต่คุณจะพบกับทางออกของปัญหาซึ่งทางออกของปัญหาที่จะ ช่วยให้คุณได้ แก้ไขนะคะก็คือความรัก ความเมตตา ความหวังนะคะดังนั้นปัญหาที่คุณเผชิญอยู่เนี่ยมันมีทางออกมันไม่มีปัญหาไหนหรอกค่ะที่มันไม่มีทางออกทุกปัญหาย่อมมีทางออกเพียงแต่คุณน่ะจะต้องปล่อยวางมันให้ได้ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ก็ให้วางมันทิ้งไว้อย่าเก็บเอามาคิดอย่าเก็บเอามาเครียดอย่าเก็บเอามาทุกข์ใจจนส่งผลร้ายต่อจิตใจทำให้กลายเป็นโรคซึมเศร้าหรือทำให้กลายเป็นคนที่ขี้กังวลขี้หวาดระแวงนะคะและ ในเรื่องของการถูกหลอกการโกหกความลุ่มหลงนะคะไพ่ใบนี้ก็คือแสดงว่า คุณจะต้องเป็นคนที่ มีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะและไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆคุณจะต้องเป็นคนมีเหตุผลด้วยถ้าใครจะมาหลอกคุณในเรื่องของความรักนะคะ เกณฑ์ของคุณก็คือจะต้องใช้ความมีเหตุผลในเรื่องของความรักว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันสมเหตุสมผลหรือไม่มันมีแนวทางที่จะเป็นไปได้หรือไม่หรือมันเป็นแค่ คำที่เขาปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมานะคะ Action speak louder than word นี่คือการพิสูจน์ถึงเหตุผลค่ะคำพูดเนี่ยใครๆก็พูดได้ สามารถที่จะพูดปั้นน้ำเป็นตัวก็ได้ แต่การกระทำของเขานั้นมันส่งผลถึงความจริง ความจริงใจนะคะ และความซื่อตรงของเขาหรือเปล่านะคะ ดังนั้นคุณต้องใช้ความรัก ความเมตตา ความมีเหตุ ความมีผล และจิตใจที่ดีของคุณนะคะ ไม่ละโมบโลภมาก ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ย ออกจากปัญหาได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของปัญหามืดแปดด้าน ความรักอาจจะช่วยคุณได้ คนใกล้ตัวที่หวังดีกับคุณนะคะ คนใกล้ตัวที่รักคุณ เขาจะเป็นคนที่มาช่วยคุณและนำคุณออกจากปัญหามืดแปดด้านได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีคนที่รักคุณ คุณต้องมีคนที่หวังดีกับคุณ สร้าง connection สร้างความสัมพันธ์ที่ดีไว้ สร้างพันธมิตรที่ดีเอาไว้นะคะ รวมถึงกัลยาณมิตรที่ดี คนเราปัจจุบันนี้ต้องมี connection ค่ะ คนเป็นสัตว์สังคมนะคะ จะต้องมี connection ดังนั้นเราอยู่ตัวคนเดียว แล้วเวลาเผชิญปัญหาเราก็ไม่มีใครช่วย ดังนั้นคุณจะต้องสร้างมิตรภาพ สร้าง connection นะคะ เอาไว้เพื่อที่จะได้มีที่พึ่งเวลาที่เผชิญปัญหาค่ะ คนเรามันจะต้องมีพวกมีพ้องมีคู่ คู่คิดคู่ปรึกษานะคะ นี่คือวิธีการออกทางออกที่ไพ่ได้บอกให้กับคุณนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะว่าในกรณีที่เราจะต้องเจอเรื่องที่มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะคะ หรือว่าเรื่องราวของความกุ้มอกกุ้มใจ ความวิตกกังวลนะคะ เราจะ ต้องแก้ปัญหาอย่างนั้น เหล่านั้นนะอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มนะคะ ขอทางออก 3ถ้วย ไพ่8เหรียญ แล้วก็ไพ่ Justice เอาละค่ะ ไพ่ได้บอกมานะคะ ก็คือ Justice ความยุติธรรม คุณจะต้องมีความยุติธรรม คุณจะต้องมีความเห็นอกเห็นใจและประนีประนอม ในกรณีที่เจอปัญหาความขัดแย้งในที่ทำงานนะคะ ต้องรู้จักประนีประนอม อย่าใจเร็วด่วนได้ อย่าเห็นแก่ตัว อย่าเอาแต่อารมณ์นะคะ ให้ความเมตตากับเขาเยอะๆ และใช้ความประนีประนอมในการแก้ปัญหาค่ะ นี่คือคำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ ต่อไปก็คือความขยันขันแข็งค่ะ นะคะ คุณจะต้องมีความขยันขันแข็งนะคะ ไม่ใช่เช้าชามเย็นชามทำไปอย่างนั้นอย่างนั้น อันนี้มีโอกาสที่จะมีความขัดแย้งกับเจ้านาย หรือเพื่อนเขาอาจจะเพื่อนร่วมงานเขาอาจจะหมั่นไส้นะคะ ดังนั้นขอให้คุณเนี่ยขยันขยันเข้าไว้นะคะ จะช่วยส่งเสริมให้คุณดูดี มีเครดิตที่ดีในเรื่องของการงานและอาชีพนั่นเองค่ะและต่อไปนะคะก็คือ3ถ้วย คุณจะต้องมีเพื่อนค่ะ คุณจะต้องมีพันธมิตรนะคะ อย่าอยู่คนเดียว อย่าอยู่โดดเดี่ยว สร้างเพื่อน สร้างกัลยาณมิตร สร้างพันธมิตรเข้าไว้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของที่ทำงาน คุณก็จะได้มีพรรคมีพวก คุณจะได้มีคนที่อยู่เคียงข้างคุณ คอยช่วยเหลือ คอยเป็นหูเป็นตาให้กับคุณ คอยให้คำปรึกษาแนะนำคุณนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการทางออกนะคะ ที่ไพ่ทาโร่ได้แจ้งให้กับคุณ ทีนี้เราอยากจะมาดูว่า จะมีโชคบ้างไหม คน มังกร ชาวมังกรจะมีโชคบ้างไหม มีนะคะ Wheel of Fortune The Hierophant แล้วก็ Knight of Cups สำหรับโชคนะคะ โชคลาภของชาวมังกรแน่นอนค่ะ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่วงล้อแห่งโชคชะตา คุณอาจจะได้ลาภลอยนะคะ โชคจากการเสี่ยง ชาวมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้รับลาภลอยและโชคทางการเสี่ยง มีชีวิตที่ดีขึ้น ดวงนะคะ ชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดังนั้นเสี่ยงได้นะคะ มีโอกาสได้รับลาภลอย มีโชคทางด้านการเสี่ยงค่ะ และ ลองไปขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านก็ได้ค่ะนะคะ กราบไหว้พระนะคะ สวดมนต์เสร็จแล้วปุ๊บก็ขอพรนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณมีพระนะคะ ได้ไพ่พระขึ้นมาถือได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากพระโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ลองขอพรดูนะคะ เผื่อคุณจะได้มีโชคใหญ่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ อีกใบหนึ่งก็คือ Knight of Cups นะคะการมีพันธมิตรที่ดีเพื่อนคือโชคลาภของคุณ ดังนั้นในหลายๆสำรับที่บอก ในการทำนายครั้งนี้นะคะ เขาบอกว่าคุณจะต้องมีเพื่อน คุณจะต้องมีพันธมิตร คุณจะต้องมีกัลยาณมิตร ดังนั้นคุณอย่าอยู่คนเดียวนะคะ คุณจะอับจนหนทางในการออกจากปัญหา แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีมิตรแท้ มิตรดี กัลยาณมิตร คุณจะมีความสุขออกจากปัญหาได้ และใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น ประสบความสำเร็จ ส่งเสริมดวงชะตาของคุณ ให้มีโชค ให้มีความสุข และให้มีความสำเร็จนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างไม่ออกเลยนะคะสำหรับชาวมังกร ดังนั้นจะขอถามเพิ่มเติมสำหรับเรื่องของความรักของชาวมังกรบ้างค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของชาวมังกรในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรบ้างดวงความรัก ได้ไพ่2ไม้เท้าค่ะ ไพ่ The Tower นะคะ แล้วก็ไพ่ The Empress ก็ได้ไพ่ดีมา2ใบ ไพ่เสีย1ใบนะคะ เอาละค่ะ ชาวมังกรนะคะ ใครที่มีแฟนไกลอยู่ต่างชาตินะคะ อยู่ต่างประเทศ เป็นชาวต่างชาติอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ไกลบ้านนะคะ ถือได้ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบปะกันนะคะ หรือว่าได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจจะใกล้ชิดโดยการคอคุยกันนะคะ หรืออาจจะได้เดินทางไปหากันค่ะอีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่ The Empress นะคะ คุณเนี่ยเป็นที่รักของคู่รักของคุณ ดวงความรักของคุณนะคะ คุณจะเป็นดั่งราชินีนะคะ เขาจะคอยดูแลเอาใจใส่นะคะ take care ให้ความสำคัญคุณดุจดั่งคุณเป็นราชินีนะคะ แต่ก็ยังมีในเรื่องของไพ่ The Tower เกิดขึ้นมานะคะ ในบางคนบางคู่อาจมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ อาจจะมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ ฟ้องร้องกัน หรือไปด้วยกันแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นก็ถือได้ว่ามีเคราะห์ด้วยเหมือนกันสำหรับเรื่องของความรักนะคะ มีเกณฑ์ถึงความขัดแย้งความแตกร้าวหรือว่าอุบัติเหตุ ดังนั้นก็ไปไหนด้วยกันให้ระมัดระวังนะคะ เวลาจะคุยกันพูดกันก็ควรที่จะมีสติไม่ใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะ เพราะว่าก็มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันเหมือนกันนะคะ แต่ไพ่โดยรวมก็ถือได้ว่าดี2ใบเสีย1ใบนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะดีนะคะ รักกันดีสื่อสารกันดี พูดคุยกันดี ให้เกียรติให้ความเคารพให้การดูแล take care กันดี แต่ก็อย่าเผลอเรอนะคะ อย่าได้ใจจนเกินไปไปขู่เข็นบังคับนะคะ จนเกินไปจนเกิดการทะเลาะกันขึ้นมา ขัดใจกันขึ้นมา ก็ต้องระมัดระวังในจุดนั้นด้วยนะคะ คนรักกันมันก็เหมือนลิ้นกับฟันนะคะ มันอยู่ใกล้กันมาก มันอาจจะกัดกันบ้างนะคะ ก็กระทบกระทั่งกันบ้างเป็นของธรรมดา แต่การให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ การพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันการ take care ดูแลกัน ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยประสานให้ความรักความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็ถือได้ว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องของการทำนายให้กับดวงชะตาของชาวมังกรในเดือนตุลาคม 2564 ดิฉันครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็ได้ทำหน้าที่อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานนะคะ ทั้งพลังงานด้านบวกและพลังงานด้านลบเนาะในเดือนนี้ แต่ก็มีคำแนะนำนะคะ ทางออกจากปัญหาดีๆ จากพลังงานของไพ่ทาโร่สื่อให้คุณแล้ว การทำนายนี้อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงกับใครบ้าง เพราะว่าเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของดวงคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นแผนที่ชีวิตนะคะ ว่าหากมีปัญหาเกิดขึ้นมาคุณควรที่จะแก้ไขปัญหาตามแนวที่ไพ่ทาโร่ได้ชี้แนะให้คำปรึกษาคุณอย่างไรบ้างนะคะ การป้องกันก็ย่อมที่จะดีและง่ายนะคะ กว่าการที่จะต้องมาแก้ปัญหาภายหลังหรือดีกว่าการแก้ไขนั่นเองค่ะเอาละค่ะ วันนี้ดิฉันและไพ่ทาโร่ก็ต้องขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม การรับชม การคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจกัน วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้าสื่อพลังงานบวกแบบนี้ให้กับคุณอีกในคลิปหน้า ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ